มันมีโหนกระแสรอบแรกที่คุณหนุ่มเชิญเขาไปร้องเพลงในรายการ แล้วก็มีการนำเพลงลงอะไรเงี้ย คุณหนุ่มบอกว่าคลิปคลิปนั้น รายการนั้นของคุณหนุ่มเนี่ยติดลิขสิทธิ์นะฮะ ก็คือรายได้มันเป็นของเจ้าของลิขสิทธิ์ เพราะว่า YouTube มีการให้จดทะเบียนลิขสิทธิ์ได้ ก็คือเรียกว่า Content ไอ ดี ทั้งทั้งที่ตรงนี้มันผมมองว่ามันไม่มีจริยธรรมเท่าไหร่นะ ทั้งเรื่องแรกก็คือคุณเจนนี่เนี่ยยื่นเรื่องไปที่ YouTube ให้คุณหนุ่มเนี่ยรายการโหนกระแสสามารถยื่นโต้แย้งไปให้ YouTube สวัสดีชาว YouTube ทุกคนพบกับผมในช่อง zystem เนกีครับมาต่อกันประเด็นของคุณเจนนี่ฮะรอบที่แล้วผมก็ได้อธิบายเรื่องราวตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนที่มีดราม่าแต่รอบนี้มีประเด็นใหม่ให้วิเคราะห์เยอะเลย คุณเจนนี่ล่าสุดเนี่ยก็มีเรียกว่าปัญหารุมเร้าฮะกลายเป็นคนที่มีเรื่องเยอะแยะมากมายหลายๆคนไปขุดเรื่องอื่นเรื่องเก่านำมาประกอบกันทำให้มันเกิดกระแสใหม่ๆอีกหลายๆเรื่อง เพราะว่านี่คือโลกยุคใหม่โลกออนไลน์ ไม่มีใครสามารถหนีความจริงได้และไม่มีใครสามารถปิดความลับได้ทุกอย่าง ก่อนจะเข้าประเด็นหลักเนี่ยมันมีหลายๆเรื่องที่ต้องนำมาพูดถึงกัน ล่าสุดนี้ผมเห็นคลิปคลิปหนึ่งบนอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์ Facebook เนี่ยเขาแชร์กันเยอะมาก มีทั้งสื่อใหญ่เอามาลง แล้วก็เพจต่างๆเอามาลงก็คือคลิปที่คุณเจนนี่เขาร้องเพลง เพลงเพลงหนึ่งที่ออกแนวเหมือนว่าชาวเน็ตว่าคนมาคอมเมนต์สื่ออะไรอย่างนี้ ซึ่งเขาไปเขียนออกแนวว่าตอบกลับถึงชาวเน็ต กระแสดราม่าหรือเปล่า สื่อใหญ่เขาก็เขียนว่าหรือเปล่า แต่สื่ออื่นก็เขียนว่าเออเจนนี่ออกมาเพื่อมาตอบโต้ชาวเน็ต ซึ่งอันนี้ไม่เป็นความจริงนะฮะเขาไม่ตอบกลับถึงชาวเน็ต ถ้าคลิปนี้ย้อนไปดูจริงๆ คลิปนี้มันมีตั้งแต่เดือนมิถุนายนประมาณนั้นเดือนหก ซึ่งไม่ใช่คลิปที่เขาเพิ่งมาตอบกลับ เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันไม่ถูกต้องนะ มันอาจจะเป็นการใส่ร้าย ผมว่าสื่อใหญ่นั้นที่ลงอาจจะรู้ดีแหละ เขาก็เลยต้องเขียนคำว่าหรือเปล่าไง เพราะจริงๆแล้วเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาอะนะ อันไหนที่ไม่ได้ทำเราก็ต้องออกมาแก้ออกมาคุยกัน แต่ถ้าอันไหนที่เขาทำคือสิ่งที่ผมนำมาวิเคราะห์มันคือเรื่องความจริงทั้งนั้น เพราะเราจะไม่ไปใส่ร้ายเขานะเราเอาความจริงมาวิเคราะห์มาพูดถึงกัน แล้วก็ยังมีอีกกรณีหนึ่งฮะ ก็คือดราม่าของคุณแพท หลายๆคนบอกว่าคุณแพทเนี่ยเข้าข้างคุณเจนนี่นั่นเพราะว่าคุณแพทเขาเป็นพิธีกรรายการหนึ่งในช่องช่องหนึ่งเนี่ย หลายๆคนก็ตอนนี้คลิปนี้ก็โด่งดังใน YouTube นะฮะ เป็นคลิปติดอันดับมาแรงต้นๆเลยนะ คนก็วิจารณ์เพราะคุณแพทเขาพูดเขาว่าออกแนวเหมือนเข้าข้างเจนนี่ แล้วก็เห็นว่าไม่เป็นธรรมไม่ค่อยไม่พูดถึงอีกฝั่งหนึ่งอะไรประมาณนั้น มองมุมเดียว แต่สำหรับผมมองว่าเออเขาก็เป็นกลางนะ ถ้าเราดูแค่ช่วงเล็กๆช่วงนั้น หรือที่ใครนำไปตัดไปลงอะไรแล้วแต่แต่ถ้าเราไปดูคลิปเต็มฟังให้จบจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะ แต่ที่เขาตัดไปอาจจะเป็นเป็นช่วงกลางเป๊ะๆนาทีเดียวอะไรประมาณนั้น เขามีช่วงที่เขาพูดถึงว่าถ้าคนคนหนึงเนี่ยจะไปขอส่วนแบ่ง YouTube สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ถูกนะ ถ้ามาทำแบบนี้เนี่ยฉันตบอะไรประมาณนั้น ก็คือไม่พอใจถ้ามาขอแบบนี้ แต่ความหมายของเขาคือสื่อว่าถ้าตกลงกันที่ค่าจ้าง เพราะนักแสดงหรือว่าคนที่มา featuring ร่วมกันส่วนใหญ่ก็ได้เป็นค่าจ้าง ผมก็อธิบายรอบที่แล้วว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าได้เป็นค่าจ้างมันก็โอเค แต่ประเด็นนี้ไม่เหมือนกันฮะสิ่งที่สิ่งที่คุณแพทเขาไม่ได้พูดถึงในคลิปก็คือ ประเด็นนี้เขาคุยกันไว้ไงฮะคุยกันไว้ว่า สามสิบ เจ็ดสิบ เพราะถ้าคุยกันไว้แปลว่าต้องทำตามที่ตกลงไม่ใช่พอพูดไปส่วนหนึ่งก็คือการให้ความหวังอีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้เขาเนี่ยต้องมาทำถ้าสมมุติเขาไม่ได้ สามสิบ เจ็ดสิบ เขาอาจจะไม่มาทำก็ได้แต่คือพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นพูดไปแล้วควรจะรักษาสัญญาแต่ถ้าไม่พูดเลยไม่พูดเลยมันก็คือค่าจ้างปกติเป็นปกติอยู่แล้วเหมือน เอ็ม วี เนี่ยนักแสดงไปแสดงใน เอ็ม วี พอคลิปมันดังขึ้นจะมาขอส่วนแบ่งงั้นหรอไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะคุณแพทพยายามจะหมายถึงในมุมนี้และเขาก็บอกว่าเขาเองก็ทำ YouTube เขารู้ดีเขาเข้าใจตรงนี้ดีว่าเออมันก็ไม่ได้เยอะถ้าคลิปคลิปนั้นเราไม่ดังเนี่ยใครจะมารับผิดชอบแทนเราไม่มีฮะคนที่มาแสดงด้วยก็ไม่รับผิดชอบแต่พอดังขึ้นมาอยู่ๆจะมาเรียกร้องอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ใช่ซึ่งอันนี้ก็คือมุมแรกที่ผมเห็นดราม่าครั้งแรกๆนะแต่พอผมสืบดราม่าดูไปเรื่อยๆเออมันก็ฝั่งน้องชายเนี่ยน่าจะฝั่งที่เสียเปรียบเพราะว่าถูกให้ความหวังถูกตั้งตรงนี้ไว้ทำให้เขารู้สึกแบบนั้นเพราะฉะนั้นนั่นแหละอันนี้ก็แต่ก็หลายๆมุมถ้าฟังตั้งแต่ต้นๆเนี่ยจะเข้าใจว่าเออเขาก็ไม่ได้เข้าข้างอะไรแบบนั้นคือพยายามพูดสองมุมเพียงแต่ว่ามีมีตรงนี้แหละที่ว่าถ้ามาขอแล้วจะตบความอาจจะรุนแรงไปหน่อยแต่แน่นอนว่ามันก็มีการตกลงกันไว้ทั้งหมดนี้เราเห็นได้ชัดว่าตอนนี้เนี่ยคุณเจนนี่เรียกว่าปัญหารุมเร้าอย่างที่บอกไปเพราะว่าคนเขาไม่ชอบไปแล้วอะคนที่ดูดราม่าหลายๆอย่างดูจากพฤติกรรมดูจากสิ่งที่กระทำกับน้องเก้าอะไรอย่างเงี้ยคนไม่ชอบไปแล้วแล้วถ้าสมมุติวันนี้ยังมาแก้เล็กแก้น้อยเนี่ยไม่ได้ฮะมันต้องแบบตุ้มเดียวจบไม่งั้นมันจะยอดวิวอาจจะตกลงอาจจะมีแหละไม่ใช่ไม่มี เอฟ ซี ก็มีฮะแต่มันต่ำลงเยอะเลยแล้ว เอฟ ซี ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กๆอยู่แล้วฮะเด็กๆส่วนหนึ่งหายไปแล้วเหลือเด็กๆอีกส่วนหนึ่งเล็กๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ค่อนข้างลำบากนะทีนี้เราก็เข้ามาประเด็นหลักกันเราจะเห็นว่าล่าสุดนี้เนี่ยเมื่อวันก่อนน้องเก้าก็ได้ออกรายการโหนกระแสกับคุณพ่อเขาไปร่วมออกรายการเพราะคุณหนุ่มบอกว่าเออเชิญรายการครั้งต่อไปเนี่ยก็จะชดเชยให้เป็นเงินเพราะว่าเขาได้ห้าร้อยมารอบที่แล้วซึ่งคุณหนุ่มเขาก็ให้หมื่นนึงอะไรประมาณนั้นในรายการโหนกระแสมันก็คล้ายๆกับที่น้องเก้าได้ไลฟ์ถ่ายทอดสดไป ตรงนี้เขาก็มีการพูดคุยกันแหละว่าไอ้เรื่อง เจ็ดสิบ สามสิบ ถ้าเราฟังดีๆจะเห็นว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่คุยกันเรื่อง เจ็ดสิบ สามสิบ แล้วเหมือนที่เขาพูดไปในคลิปก็คือไม่เอา เจ็ดสิบ สามสิบ ไม่คุยกันแล้วเพราะเรื่องนี้มันจบไปนานแล้วอะไรประมาณนั้นมันก็มีช่วงที่คุณหนุ่มเขาถามว่าถ้าเขาให้ล้านหนึ่งแล้วจะจบไหมเปี้ยงเดียวจะจบไหมอ่าอันนี้ก็ก็พยายามจะไม่พูดถึงตรงนี้มากแต่ก็บอกว่าสุดท้ายก็บอกว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่คือก็จะถามสองรอบมั้งคุณหนุ่มน่าจะถามสักสองรอบรอบแรกก็มันเบี่ยงหน่อยแต่รอบที่สองก็บอกเออเรื่องนี้ก็ปล่อยไปเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ว่าน้องเก้าจะไม่เอาเงินซะทีเดียวนะจากการพูดจากการที่พยายามจะบอกว่าให้ผู้ใหญ่คุยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมีส่วนสำคัญที่เราโยงไปได้ถึงอาจจะถูกการดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะตามที่เขาพูดให้ผู้ใหญ่เพราะนั้นนั่นไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่เอา เจ็ดสิบ สามสิบ และการชดเชยสามารถพูดคุยกันได้เขาก็พยายามบอกว่าเออมาพูดคุยกันใช่ฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วตั้งแต่ต้นผมบอกแล้วว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นคำคำเดียวปัญหาคำเดียวก็คือเงิน เงินคำเดียวเลย เพราะฉะนั้นมันทุกอย่างต้องเคลียร์ด้วยเงินแล้วตอนนี้ แล้วต้องใจกล้าต้องคือเออโอเคล้านหนึ่งหรืออะไรประมาณนั้น อันนี้ผมว่าน่าจะชดเชยได้ แล้วเขาสามารถไม่ฟ้องได้ เพราะตอนนี้ก็มีคนหลายๆคนให้คำแนะนำมีทนายหลายๆคนให้คำแนะนำว่าสามารถฟ้องร้องได้ฮะ แล้วก็เราจะเห็นว่าเอกสารที่น้องเอามานะฮะที่บอกว่าส่งจดหมายไปทวงเรื่อง เจ็ดสิบ สามสิบ ตั้งแต่แรกแล้วเขาไม่ยอมรับ แล้วฝั่งเจนนี่ก็บอกว่าไม่ได้รับ แต่สรุปแล้วก็คือเขานำเอกสารตรงนั้นมาก็คือมีคนเซ็นรับ อาจจะเป็นญาติหรืออะไรก็นั่นแปลว่ารับรู้แล้วนะฮะนั่นก็คือจดหมายที่เขาบอกว่าเป็น notice นะก็คือเป็นคำเตือนอะไรประมาณนั้นว่า เจ็ดสิบ สามสิบ เป็นยังไงบ้าง อันนั้นก็เห็นว่าผ่านทนายความหรืออะไรสักอย่างผ่านขั้นขั้นตอนการกฎหมาย เพราะเรื่องนี้เนี่ยปัญหารุมเร้าฮะอันนี้ศึกรอบด้านแล้วก็คือปัญหานี้มาถึงเรื่องราวของกฎหมายแล้ว อันนี้อาจจะงานเข้าได้ ถ้าสมมติเจนนี่ตอนนี้ยอมชดเชย เจ็ดสิบ สามสิบ ก็คืออาจจะสัก หนึ่งล้านบาทในนั้นก็อาจจะจบคุยกันแล้วเราให้เท่านี้ก็จะจบ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ก็คงต้องถูกดำเนินคดี ทีนี้พอมันผ่านขั้นตอนตามกฎหมายแล้ว อาจจะมากขึ้น อาจจะต้องเสียหลายล้านอะไรประมาณนั้นเพราะตอนนี้ถือว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะ แล้วก็ย้อนไปถึงก่อนหน้านั้นที่เจนนี่เขาโทรไปทวงพ่อเขาโทรไปทวงเสร็จเจนนี่ให้มา สองหมื่น บาท สองหมื่น บาทนั้นที่น้องเข้าเขาไม่รับเขาโอนคืนก็อาจจะได้คำปรึกษาจากพ่ออะไรก็แล้วแต่ก็โอนคืน นั่นไม่ใช่เพราะเขาไม่เอาเงินนะตรงนั้นส่วนหนึ่งใช่เขาก็บอกว่าส่วนหนึ่งเพราะไม่ได้ให้ด้วยใจใช่ แต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็เหมือนกันก็คือว่ามันน้อยเกินไป คุยกันเท่านั้นก็ต้องเท่านั้นไม่งั้นถ้าสมมุติน้องเขารับไปแล้ว สองหมื่น นั่นแปลว่าน้องเขาต้องยอมรับชะตายอมรับเงินก้อนนั้นไปแล้ว จะมาทวงอีกไม่ได้ เพราะว่านี่คือเงินเดือนค่าจ้าง เอ็ม วี นั้นอะไรเงี้ยเขาก็ห้ามรับก็ถูกแล้ว ต้องทำแบบนี้ไม่งั้นก็จบไปสิเจ็ดสิบ สามสิบที่คุยกันไว้ทำยังไง แล้วอีกส่วนหนึ่งคือ เจ็ดสิบ สามสิบ คุยกันไว้ก็คือที่เขาบอกก็คือมันไม่จริงใจฮะคุยกันยังไงควรจะอย่างนั้น แล้วมันทำให้อาจจะมันไปทำให้เกิดความคาดหวังถูกไหมฮะพอคาดหวังเสร็จเขาก็ทำงานนั้นเต็มที่ บางทีไม่ตกลง เจ็ดสิบ สามสิบ แต่แรกเขาก็มาร่วมงานก็ได้นะเขาอาจจะมาร่วมก็ได้ แต่เขาอาจจะไม่จริงจังขนาดนี้ อาจจะไม่แบบคาดหวังมากอ่ะคือครอบครัวเขาดีใจกันมากว่าเออเราได้ส่วนแบ่งตรงนี้อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าทำให้นั่นแหละอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เกิดความผิดหวังเพราะคาดหวัง อีกส่วนหนึ่งก็คือนั่นแหละที่โอนมาคือมันไม่พอจริง ๆ มันน้อยเกินไปก็เลยนั่นแหละเรียกร้องเพราะตอนนี้เขาก็บอกว่าเอออาจจะปรึกษาผู้ใหญ่อะไรประมาณนั้น นั่นก็คือเรื่องราวของกฎหมายแล้วล่ะ ในโหนกระแสเนี่ยมีช่วงที่คุณหนุ่มเขานำเอาเอกสารที่ให้เงินที่ค่าจ้างตอนที่มาออกรายการเขาออกมาให้ดูชัดเจนเลยนะฮะแต่ในไลฟ์ตอนนั้นไลฟ์ของเจนนี่เจนนี่บอกว่าไม่มีหมื่นนึงแต่ถ้าสมมุติมีหมื่นนึงคืออย่างที่อธิบายก็คือเขาพยายามพูดกำกวม พยายามไม่พูดให้มันแบบชัดๆ เหมือนกึ่งๆ อะไรประมาณนั้นไม่พูดชัดเจน มีห้าร้อยไหมมีอ้าวแต่ก็ไม่มีหรืออะไรอันนี้งง ทีนี้ก็หมื่นนึงเนี่ยแหละพยายามสื่อว่าเหมือนไม่มีอ่ะถ้ามีจริงๆฉันคงให้ไปแล้ว แต่ก็คือไม่มีนั่นแหละเพราะน้องบอกว่าได้มาห้าร้อยทุกอันทุกอัน นั่นแปลว่าไม่มีสิฮะเพราะว่าคุณให้ห้าร้อยนั่นแปลว่าไม่มีใครให้หมื่นแต่ถ้าคุณให้มากกว่านั้นแปลว่ามีหมื่นอะไรอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเขาโดนหลายรายการมากห้าร้อย ห้าร้อยจนถึงขั้นสองรายการหลังได้ สามพัน สองรายการรวมกัน สามพัน นะไม่ใช่รายการละ สามพัน ด้วย ก็นั่นแหละอันนี้คือส่วนแบ่งตอนหลังที่คุณพ่อเขาไปทวงแล้วแต่ทีนี้พอไลฟ์เสร็จมันก็กระทบโหนกระแสที่บอกรอบที่แล้วคุณหนุ่มเขาก็ออกมาอธิบายตั้งแต่แรกว่าผมไม่ได้ให้ห้าร้อยแน่นอนผมให้มากกว่านั้นเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวรอไปค้นเอกสารก่อนทีนี้รอบโหนกระแสที่นำไปพูดคุยกันเนี่ยเขาก็นำเอาเอกสารตรงนั้นมาให้ดูละสรุปคือเขาให้ หนึ่งหมื่น จริงๆนะแล้วทีนี้คุณหนุ่มเขายังบวกค่าภาษีหักหน้าที่จ่ายให้ด้วย สามเปอร์เซ็นต์ เขาบวกให้เหมือนออกภาษีหักหน้าที่จ่ายให้อันนี้ถือว่าดีมากนะเป็นรายการที่ดีแล้วก็เออไม่เอาเปรียบก็คุยกันเท่าไหร่เท่านั้นแล้วรายการเขาก็ทำตามกฎหมายก็คือหักภาษีหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ จะว่าหมื่นหนึ่งได้เต็มๆภาษีหักหน้าที่จ่ายรายการเขาออกให้เออก็ดีนะไม่งั้นปกติถ้าได้หมื่นหนึ่งหักหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามร้อยแปลว่าเจนนี่กับทีมเนี่ยที่ได้ไปหมื่นหนึ่งจะต้องเหลือ เก้าพันเจ็ดร้อย อันนี้เออโอเครายการเขาออกให้แล้วก็เห็นมีเอกสารที่เขาชูออกมาประมาณนี้และสิ่งที่น้องเก้าเนี่ยเขาพยายามอธิบายพยายามบอกถึงเจนนี่ในโหนกระแสนั้นก็คือพยายามบอกว่าให้เจนนี่ออกมาพูดความจริงออกมายืนยันความจริงทีนี้เจนนี่ก็ตอบกลับอีกบอกว่านี่ก็พูดความจริงแล้วไงมันก็ใช่ฮะอย่างที่บอกไปก็รอบที่แล้วก็คือบอกว่าเขาพูดความจริงแหละแต่เขาพูดไม่หมดเขาพยายามพูดความจริงความถูกต้องในมุมตัวเองแต่ไม่ยอมพูดให้หมดว่าตกลงเคยตกลงกันไหมคลิปที่เจนนี่ออกมาก็ไม่ได้บอกว่าเคยตกลงกันจริงๆไหมเอาแบบชัดๆเคลียร์ๆว่าเออตกลงกันจริงๆนะแต่เราให้ไม่ได้แต่ดันบอกว่าตกลงกันแต่ต้องเซ็นสัญญาแต่ตอนนั้นไม่ได้คุยว่าเซ็นสัญญาไงฮะนี่แหละประเด็นที่น้องเขาอยากให้มาพูดออกมาแก้ตรงนี้แต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวว่าแก้แล้วจะจบนะไม่จบแน่นอนผมว่ามันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของตกลงกันจำนวนเงินอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันก็ตกลงกันเสร็จสมมุติออกมาบอกว่าเออเจ็ดสิบ สามสิบจริงยืนยันแล้วออกมาพูดความจริงแล้วสุดท้ายก็ต้องมีการชดเชยค่าเสียหายหรือว่าอาจจะเป็นการนั่นแหละส่วนแบ่งง่ายๆก็คือตอนนี้มันไม่มีอะไรมากแล้วในกรณีสองคนนี้เนี่ยก็คือให้เงินเขาไปก็จบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอเคเผยรายได้มาเลยว่าไอ้สามร้อยห้าสิบล้านวิวเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วก็อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องนี้คือเท่าไหร่แล้วต่อไปมันก็ให้เป็นบทเรียนของเจนนี่เขาว่าอย่าไปตกลงอะไรมั่วๆหรือไปให้ความหวังใครถูกไหมฮะถ้าตกลงไปแล้วนี่เขาก็บอกว่าเขาตกลงไปจริงๆใช่แต่เขาบอกว่าต้องเข้าค่ายเขาก่อนก็มีความขัดแย้งอีกว่ามีคนโต้กลับไปแหละบอกว่าแล้วตอนนั้นเจนนี่ก็ยังไม่ได้เปิดค่ายไม่ใช่เหรอเจนนี่มาเปิดค่ายเดือนถัดมาหลังจากออก เอ็ม วี แล้วประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเป็นบทเรียนว่าอย่าไปให้ความหวังอย่าไปทำอะไรที่เว่อร์ๆเพื่อให้เขามาหาเราก่อนเพื่อให้เขาทำงานกับเราเราควรแบบว่าพูดไปเลยตามความจริงมีอะไรก็ต้องบอกเราไม่ให้อะไรเขาเราให้อะไรเขามันต้องตกลงตั้งแต่แรกอย่างที่บอกไปก็เหมือนกันที่รอบที่แล้วก็คือมันอยู่ที่การตกลงตั้งแต่แรกฮะถ้าตกลงเท่าไหร่เออมันจะได้จบจบกันไปและอีกฝั่งก็อย่าเกรงใจฮะฝั่งน้องผมมองว่าเกรงใจนะอย่างที่คุณเจนนี่ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงเขาก็บอกว่าก็พ่อของเก้าที่ไม่ออกค่าโรงแรมให้เนี่ยเพราะว่าพ่อของเก้าเขาบอกว่าจะไปนอนกับญาติจะไปกินกับญาติเอาเราก็คิดไม่ถึงว่าต้องแบบนี้เราก็อ้าวโอเคเขาก็ไปนอนกับญาติก็เรื่องของเขาเพราะปกติคุณเจนนี่เขาก็ออกค่าโรงแรมให้คนที่มาแสดงร่วมอะไรก็แล้วแต่แต่อันนี้คือเขาบอกเองซึ่งอันนี้ก็คงจะเป็นความจริงเพราะว่าฝั่งน้องเขาก็ไม่โต้นะไม่ได้มีการโต้ประเด็นนี้นั่นก็แปลว่าใช่ คุณพ่อของน้องเก้ากับน้องเก้าอาจจะเออโอเคไปกินกับญาติไปนอนกับญาติแต่จริงแล้วความหมายไม่ได้อะไรหรอกฝั่งนี้ก็เกรงใจไอ้ฝั่งนี้ก็พยายามจะพูดเพื่อซื้อใจแต่ไม่ได้ซื้อจริงๆก็คือพูดเพื่อซื้อใจประมาณนั้นเนี่ยเกรงใจเขาเกินเห็นไหมฝั่งนี้พอเกรงใจเขาเสร็จก็อ๋อไปนอนกับญาติก็ได้ทำให้คือทำแบบนี้ก็เผื่อให้เขาคิดว่าเออเราก็พยายามช่วยเขาประหยัดถูกไหมเราก็ดีกับเขานะเผื่อถ้าเราทำดีกับเขามากๆเขาก็จะดีกับเรากลับโอเคแหละเป็นความคิดที่เหมือนจะดีแหละแต่มันจะไม่ดีในมุมที่บางคนเขาไม่คิดเยอะไงเขาไม่ไปห่วงอะไรคิดอะไรแบบนั้นไงทำให้เขาคิดว่าอ๋อโอเคนอนกับญาติก็นอนเขาไม่ได้คิดว่าอ๋อที่เขานอนกับญาติเขาช่วยเราประหยัดอะไรประมาณนั้นเนี่ยแหละเป็นประเด็นสำคัญที่ว่าอย่าไปเกรงใจฮะเพราะว่านี่คือการทำงานคุณไม่ได้ขอเงินเขาฟรีๆนะคุณต้องทำงานให้เขาด้วยแลกกับค่าตัวถึงโอเคแหละมันไม่ได้งานเหนื่อยมากแต่มันก็มันคืองานอะถูกไหมฮะเพราะนั่นแหละมันก็ควรจะคุยกันตั้งแต่แรกอีกประเด็นหนึ่งอันนี้ก็ประเด็นสำคัญของปัญหารุมเร้าฮะก็คือคุณเปาคุณเปาที่เคยอยู่ในค่ายเดียวกันอยู่ในวงเดียวกันสุดท้ายก็ลาออกจากวงฮะอันนี้หลายๆคนนำไปพูดถึงตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วว่าเนี่ยเห็นไหมคุณเปาเขายังลาออกนั่นแปลว่ามันต้องไม่ดีมันต้องมีปัญหาอะไรคนหนึ่งก็ต้องออกไงไปโกงเขาหรือเปล่าคนโยงไปแบบนั้นเยอะมากทำให้สุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพอคนว่ากันเสร็จต่อว่ากันเสร็จเราจะเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งว่าคุณเปาเขาก็ออกมาอธิบายถึงตอนลาออกของตนเองนะว่าตนเองเนี่ยลาออกเพราะอะไรโพสต์นั้นเนี่ยเจนนี่เขาก็แชร์ออกมาด้วยแชร์ผ่านหน้าเพจเขาเลยว่าเออเนี่ยลาออกเพราะว่าจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรมันคือเรื่องส่วนตัวที่ต้องทำงานนู้นทำงานนี้อะไรอย่างนี้แต่คุณเจนนี่เขาดีมากเขาประพฤติดีคือแยกย้ายแบบมีความดีต่อกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยโพสต์ดีมากคือเอามองเข้าไปอ๋อโอเคเขารักกันเขาสนิทกันเขาไม่ได้มีปัญหาแต่เขาออกเพราะอ่านิดหน่อยคือปัญหาส่วนตัวเขานิดหน่อยไม่เกี่ยวกับเจนนี่เลยโอเคมันดูดีฮะแต่พอคุณเปาโพสต์ดีจริงๆแต่พอคุณเจนนี่แชร์เสร็จมีคนไปด่าว่าคุณเปาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าด่าว่าอะไรทีนี้พอข่าวสด เขาก็ไปสัมภาษณ์คุณเปาเพราะเขาอยากรู้ว่าเออคุณเปาลาออกเพราะอะไรแล้วลาออกเพราะมีความดีต่อกันแล้วออกเองเฉยๆหรือเพราะอะไรไปสัมภาษณ์นี่ถึงกับอึ้งเลยฮะตกใจมากสรุปก็คือคุณเจนนี่เนี่ยไปบีบให้เขาโพสต์ไปขอร้องให้เขาโพสต์หรือไปอะไรก็แล้วแต่ทำให้เขาเนี่ยต้องโพสต์โพสต์นี้ออกมา ว่าให้มันดูดีซึ่งการโพสต์แบบนี้ก็คือเพื่อคงเพื่อให้คุณเจนนี่เขาดูดีเพื่อไม่ให้คุณเจนนี่เขาดูไม่ดีภาพลักษณ์ไม่เสียเพราะว่าเจนนี่เขาก็โดนดราม่านี้แล้วพอดูทำว่าเดี๋ยวมันจะโยงไปไกลเพราะว่าเออเจ็บหนักแล้วภาพลักษณ์เขาจะไม่ดีอ่ะคุณเจนนี่รู้สึกจะเหมือนห่วงภาพลักษณ์มากจากที่ผมสังเกตนะหลายๆเรื่องก็พยายามทำให้มันเออจะดูดีเหมือนล่าสุดเนี่ยคอนเสิร์ตนะไปออกคอนเสิร์ตก็ขอบคุณคนที่มาร่วมกันเยอะมากถึงจะมีดราม่าถึงจะมีปัญหาแต่คนยังชอบฉันตลอดอะไรประมาณนั้นนั่นคือภาพลักษณ์ในความจริงอาจจะไม่ใช่เพราะหลายๆคนก็ถ่ายรูปหน้างานมาให้เห็นว่าเฮ้ยคนน้อยมากนะโล่งมากแล้วก็ไม่ได้มีการป้องกันเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นเพราะนี่ก็เหมือนกันฮะสรุปไปสัมภาษณ์แล้วไม่ใช่ฮะคุณเปาเขาก็แฉหมดเปลือกออกมาพูดความจริงแหละแล้วคุณเปาก็พูดเหมือนน้ำเสียงไม่ค่อยดีเหมือนคนจะร้องไห้อะออกแนวอัดอั้นตันใจรายได้ก็ได้น้อยงานก็ไม่ค่อยมีแถมยังโดนให้บังคับให้บีบให้โพสต์โพสต์นี้ลงไปอีก แล้วพอโอเคโพสต์แบบนี้แล้วใครได้ดี คุณเจนนี่ได้ภาพลักษณ์ดี แล้วคุณเปาล่ะ คุณเปาลำบากสิฮะ คุณเปาพอโพสต์ไปเสร็จอย่างที่บอกไปว่าโดนด่า โดนกระหน่ำเยอะมาก โดนหาว่าพวกเนรคุณแล้วก็ใช้คำหยาบคายด่า คุณเปาก็รู้สึกยิ่งไม่ดีเข้าไปใหญ่เลยทีนี้ แล้วคนที่ไปด่าคุณเปาคือใครฮะ คุณเปาก็ให้สัมภาษณ์ข่าวสดเองว่าก็คือเด็กนั่นแหละ เด็กป หก ส่วนใหญ่เด็กป หก ทั้งนั้น เด็กมต้นหรืออะไรประมาณนั้นที่ผมอธิบายในคลิปที่แล้วก็คือ เอฟ ซี ส่วนใหญ่ที่ติดตามแบบเนี้ยก็คือเด็กๆทั้งนั้น เด็กดูอะไรง่าย แล้วเด็กเป็น เอฟ ซี อะไรง่ายด้วย ยอดวิวได้จากเด็กก็ง่ายฮะ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งของคุณเปาที่ต้องล้วงลึกกันเนี่ยก็คือส่วนแบ่งที่คุณเปาได้ตกลงกับคุณเจนี่ตั้งแต่แรก คุณเจนี่ก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือ สามสิบ เจ็ดสิบ คุณเปาได้ สามสิบ อ่า คุณเจนี่หรือเจ้าของค่ายเนี่ยเขาได้ เจ็ดสิบ ตกลงกันไว้แบบนี้ ทีนี้คุณเปาก็โอเคดีใจว่าเออได้ส่วนแบ่งได้อะไรแบบนี้ พอถึงเวลาเนี่ยดันได้แค่หมื่นเดียว คุณเปาบอกว่าได้รับเงินแค่หมื่นเดียว พอเขาไปดูยอดวิวของคลิปคลิปนั้น คลิปนั้นได้ เก้า ล้านวิว แต่ทำไมฉันได้แค่หมื่นเดียว คุณเปาเขาได้แค่หมื่นเดียว นี่ก็เป็นปัญหาว่าเออจริงๆแล้วเขาบอกว่าล้านวิวได้ เก้าพัน บาทที่เขาพูดกันนะ แต่ถ้า เก้า ล้านวิวมันควรจะได้สัก แปดหมื่นหนึ่งพัน บาท ทีนี้ถ้าเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดหมื่นหนึ่งพัน มันควรจะสัก สองหมื่น กว่าบาท คุณเปาควรจะได้ สองหมื่น สองหมื่น กว่าบาท ประมาณนั้น แต่ทำไมคุณเปาเขาได้แค่หมื่นเดียว ซึ่งมันน้อยมากเทียบกับยอดวิวที่มหาศาลขนาดนั้น ทีนี้คุณเจนนี่ก็ออกมาโต้กลับเลยฮะว่า เฮ้ย ไอ้เจ็ดสิบ สามสิบเนี่ยที่คุยกันไว้จริงๆแล้วมันคือกำไรนะ เราต้องคิดจากกำไร ทีนี้คุณเจนนี่ก็ไปคิดแหละ บอกว่า อ่า โอเค ทั้งหมดนี้ฉันได้ประมาณ แปดหมื่น บาท ฉันต้องหักค่าจ้าง ทีมงานฉัน ค่า production ค่าตั้งแต่ ห้าหมื่น ทีนี้ก็จะเหลือ สามหมื่น เขาก็นำ สามหมื่น เนี่ยที่เป็นกำไรเขาไปหักให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือกำไรของคุณเจนนี่ อะไรประมาณนี้ ให้ตายเถอะ อันนี้โหดมากนะ โหดจริงๆ ถ้าไปบอกว่า เจ็ดสิบ สามสิบ เนี่ย ใครๆเขาก็เข้าใจแบบนั้นแหละว่าต้องได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด เพราะไม่มีใครมาคิดว่า อ๋อ ต้องได้กำไรจาก เจ็ดสิบ สามสิบ ของในนั้น สามสิบ อีกทีอย่างนั้นหรอ แบบนี้ก็โหดเกินไป อย่างเช่นแสนหนึ่งคุณต้องได้ สามหมื่น ถูกไหมฮะ อ่า เขาบอกว่าไม่ได้ฮะแสนหนึ่งต้องหักส่วนหนึ่งไปสัก ห้าหมื่น หกหมื่น สี่ สี่หมื่น สี่หมื่น ค่อยมาแบ่งอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ แบบนี้คือหักแล้วหักอีกนะ จริงๆแล้วมันคำนวณแบบนี้ไม่ได้ฮะ ไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละ คือค่าใช้จ่ายรวมแล้ว คือรวมของนายหน้าของค่าทุกอย่างมันควรจะรวมแบบนี้แล้ว มันไม่ใช่มาคิดแบบนี้ ไม่งั้นคือคุณจะอธิบายว่าอะไรเท่าไหร่ก็ได้ คุณจะบอกว่าต้นทุนคุณเท่าไหร่ก็ได้ คุณมีรายได้ทั้งหมดมา หนึ่งแสน คุณจะบอกว่าค่าใช้จ่ายคุณ แปดหมื่น ก็ได้ แล้วถ้าสมมุติค่าใช้จ่ายคุณเกินล่ะ ค่าใช้จ่ายคุณจะอ้างว่า สองแสน อ้าวก็แปลว่าอีกฝั่งก็ไม่ต้องได้อะไรเลยสิ แบบนี้มันไม่ได้ คือมัน เจ็ดสิบ สามสิบ มันคือทั้งหมดแล้ว อ่ะ สมมุติการทำเพลงของ YouTube การที่หารายได้ การทำเพลงจาก YouTube พวกเนี้ย YouTube เขาหักส่วนแบ่งไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เจ้าของผลงาน เจ้าของเพลง เจ้าของลิขสิทธิ์ เขาได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น YouTube เขาก็บอกว่านั่นแหละ ไอ้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือต้นทุน การใช้แพลตฟอร์มเขาเทคโนโลยีเขาก็จะทำให้ทุกอย่างดี โดยการหัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละ แล้วก็ใช้ของเขาได้ตามสบาย คุณได้ ห้าสิบห้า ประมาณนี้ แต่ YouTube ไม่ได้มาบอกว่าฉันต้องหักต้นทุนฉันก่อน คุณได้สักแสนหนึ่ง YouTube บอกว่า YouTube ต้องหักไป ห้าหมื่น ก่อน เพื่อเอาไปเป็นต้นทุนของ YouTube เอง แล้วเหลืออีก ห้าหมื่น ค่อยมาคำนวณคนละครึ่ง ก็แปลว่าคนละ สองหมื่นห้าพัน แบบนี้ไม่ได้นะ แบบนี้ก็โหดเกินไป เพราะอย่างที่รู้กันฮะ ก็คือ YouTube เขาเก็บ สี่สิบห้า เรา ห้าสิบห้า ประมาณนั้น แล้วก็อย่างการสมัครสมาชิกนะฮะ ช่องผมมีกดปุ่มให้สมัครสมาชิกถูกไหมฮะ ก็คือการมา subscribe ช่องผมด้วยการจ่ายเงินแต่ละเดือนอะไรประมาณนั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ย YouTube ก็แบ่ง เจ็ดสิบ สามสิบ นะ อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆเจนนี่ถูกไหมฮะ เจ็ดสิบ สามสิบ ซึ่ง YouTube จะได้ สามสิบ ผมจะได้ เจ็ดสิบ เพราะผมก็คือเจ้าของช่องอะไรประมาณนั้น ตรงนี้ YouTube ก็ไม่ได้มาอ้าง หรือผมจะมาอ้างว่าผมต้องหักนู่นหักนี่ไม่ได้นะ ก็คือ เจ็ดสิบ สามสิบ ก็แบบนี้คือให้ตายเถอะใครๆเขาก็ต้องเข้าใจแบบนี้ มันไม่มีทางมาหักนู่นหักนี่แล้วจะคุณจะตั้งค่าหัวคุณจะตั้งค่าต้นทุนคุณเท่าไหร่ก็ได้ เพราะไอ้เจ็ดสิบนี่คือต้องรวมแล้ว มันเยอะมากไอ้เจ็ดสิบนี่คือเยอะมากเลยนะล้านหนึ่งก็ได้เจ็ด เจ็ดแสนแล้วอะแล้วคุณต้องหักอีกเหรอโอ้โหโหดมากแบบนั้นนะแต่ถ้าสมมุติโอเค คุณจะอ้างว่าคุณต้องหักค่าใช้จ่ายก่อน คุณจะแบ่ง เจ็ดสิบ สามสิบ ไม่ได้แล้ว คุณต้องแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ หรือ หกสิบ สี่สิบ ก็คือคุณเนี่ยได้ สี่สิบ เขาเนี่ยต้องได้ หกสิบ แล้ว นั่นเพราะว่ามันหักไปแล้วอะต้นทุนคุณหายแล้ว เพราะฉะนั้นคุณต้องได้กำไรน้อยลงเหมือนที่ YouTube อย่างเงี้ยเขาก็หัก สี่สิบห้า ห้าสิบห้า ประมาณนั้นมันไม่ควรหักแบบนี้เลย แบบนี้คือมันกินแล้วกินอีกเนี่ยมันโหดเกินไป หรือไม่ก็ไม่ต้องตกลงแบบนี้กับเขาตั้งแต่แรก เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเออเขาไปตกลงกับคุณตั้งแต่ตั้งแต่แรกไปให้ความหวังไปให้เขารู้สึกว่าโอเคดีใจ แต่ไม่ได้มีการเขียนข้อตกลงให้เขาชัดเจนว่ามันต้องหักค่าใช้จ่ายนะอะไรเงี้ยคนเขาจะได้เข้าใจว่าโอโอเคฉันไม่ได้เท่านี้ แล้วเวลาจ่ายให้ก็ต้องเปิดรายได้ด้วยว่าคุณได้รายได้เท่าไหร่จริงๆแล้ว เราก็หักให้เขาดูต่อหน้า ไม่ก็ให้เป็นค่าจ้างว่าปกตินักแสดง เอ็ม วี หรืออะไรที่เป็นเด็กๆในค่ายหรืออะไรเขาก็ให้เป็นค่าจ้างไป ค่าจ้างเป็นเดือนก็ได้แล้วแต่หรือว่าคุณจะให้ค่าจ้างต่องานก็ได้ แต่จะมาคุย เจ็ดสิบ สามสิบ แล้วไม่ทำตามที่เคยพูดไว้นี้ไม่ได้แน่นอน ให้ความหวังแล้วและยังเสียความเชื่อมั่นเสียความเชื่อใจ เรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังมีต่อเนื่องปัญหาลิขสิทธิ์ของ YouTube ผมเห็นช่วงที่คุณหนุ่มเขาพูดในข่าวใส่ไข่เนี่ยแหละว่ามันมีโหนกระแสรอบแรกที่คุณหนุ่มเชิญเขาไปร้องเพลงในรายการ แล้วก็มีการนำเพลงลงอะไรเงี้ย คุณหนุ่มบอกว่าคลิปคลิปนั้นรายการนั้นของคุณหนุ่มเนี่ยติดลิขสิทธิ์นะฮะ ก็คือรายได้มันเป็นของเจ้าของลิขสิทธิ์ กลายเป็นว่าจริงๆแล้วคุณหนุ่มเขานำไปสัมภาษณ์แต่วิดีโอนั้นคุณหนุ่มไม่ได้รายได้ไม่ได้โฆษณาเข้า เพราะว่ามันเป็นเพลงของต้นทาง เป็นเพลงของค่ายของคุณเจนนี่ ซึ่งเพราะอะไรฮะ ผมก็ต้องอธิบายตรงนี้ให้ทุกๆคนเข้าใจอีกนะว่าคุณหนุ่มคงเข้าใจว่าคุณเจนนี่ตอนแรกเขาไม่มีค่าย แล้วเพลงเขาเพิ่งออกมาแบบไม่มีสังกัดอะไร แน่นอนว่าเพลงไม่ได้จดทะเบียนลิขสิทธิ์ เพราะว่า YouTube มีการให้จดทะเบียนลิขสิทธิ์ได้ก็คือเรียกว่า Content ไอ ดี ก็คือตัวตรวจจับนั่นแหละ เดี๋ยวมาอธิบายต่อเลย ทีนี้เขาไม่รู้สื่อแต่ละสื่อข่าวแต่ละข่าวก็นำไปลงฮะนำ เอ็ม วี ไปลง คือไอการที่ติดลิขสิทธิ์อ่ะไม่ใช่การร้องเพลงในรายการนะ คุณหนุ่มอาจจะเข้าใจว่าอาจจะเป็นการร้องเพลงหรือเปล่าจริงๆแล้วไอที่เขาติดลิขสิทธิ์เพราะนำเพลงเขาไปวางตอนแรกทั้ง เอ็ม วี หรือว่าทั้งเสียงร้องอันนี้โดนหมดนะ YouTube เขาตรวจจับลิขสิทธิ์ตรงนี้แม่นมาก ก็คือไม่ได้แม่นหรอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไม่ใช่แม่นมาก ซึ่งตอนนั้นไม่มีอ่ะแต่พอหลังจากนั้นคุณเจนนี่ปิ๊งไอเดียจะจดทะเบียนค่ายละ พอจดทะเบียนค่ายเสร็จก็พอดีไปลงทะเบียน Content ไอ ดี ไอ้ Content ไอ ดี ต้องไปลงทะเบียนเองนะ ส่วนใหญ่เนี่ยพวกค่ายต่างๆเขาต้องไปลงทะเบียนอยู่แล้ว เพื่อกันไม่ให้ใคร Copy คลิปเขาไปวางในส่วนใดส่วนหนึ่งของวิดีโอ ถ้าวางเสร็จโดนเลยฮะ คือ YouTube เก่งมาก ระบบนี้โคตรฉลาดแล้วก็เก่งมากไม่ว่าคุณจะนำคลิปไปเบี้ยว จะไปงอ จะไปหัก จะไปย่อ หรือจะทำให้มันใหญ่หรือจะเปลี่ยนสีมันเป็นสีส้มสีเดียว สีเข้ม สีขาวดำไม่ได้นะ YouTube เขาตรวจจับได้หมด หรือแม้กระทั่งคุณไม่เอาภาพลง แต่คุณเอาแค่เสียงลงคุณก็โดนฮะเขาตรวจจับได้หมดนี่คือระบบของ YouTube แล้วเขาตรวจจับได้เขาก็จะยื่นเรื่องไปที่เจ้าของลิขสิทธิ์ก็คืออัตโนมัติก็คือคุณจะโดนตัดรายได้โดยอัตโนมัติทุกอย่างมันเข้าไปที่ต้นทางหมด คุณเจนนี่ได้ไปเต็มๆทั้งทั้งที่ตรงนี้มันผมมองว่ามันไม่มีจริยธรรมเท่าไหร่นะเพราะว่าคุณหนุ่มเขาจ่ายค่าตัวไปแล้ว แล้วคุณหนุ่มเขาเอาแค่บางส่วนมาลง แล้วไอ้ส่วนที่คุณหนุ่มเขาลงเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะหารายได้จากตรงนั้นเลยเขาเพียงแค่เป็นการโปรโมทให้ด้วยซ้ำเพราะตรงนี้ไม่ถูก ตรงนี้จริงๆแล้วคุณเจนี่มีทางเลือก เพราะว่าคุณเจนี่เขามาเคลมทีหลัง เขาไปลงทะเบียนทีหลังแต่ว่า YouTube มาไล่ย้อนหลังเล่นรายการเหล่านั้น ก็แบบนี้ก็ไม่ได้ มีทางเลือกที่คุณเจนี่ควรทำได้ก็คือสองทางเลือก ทางเลือกแรกก็คือคุณเจนี่เนี่ยยื่นเรื่องไปที่ YouTube ให้ยกเลิกลิขสิทธิ์ของรายการเหล่านั้น รายการที่เชิญคุณเจนี่ไปแล้วไปตัดเขาไม่ได้ คุณเจนี่ต้องไปยื่นเรื่องให้ YouTube ยกเลิกเอง แบบที่สองก็คือคุณเจนี่ติดต่อรายการเหล่านั้นไปหรือโพสต์ผ่าน Facebook ว่ารายการไหนเนี่ยที่โดนติดลิขสิทธิ์ของช่องฉันเนี่ยติดต่อได้เลยนะ ยื่นเรื่องมาเลยยื่นข้อพิพาทแล้วแคปมา แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะยกเลิกให้เองหรือไม่ต้องติดต่อก็ได้ก็แค่ยื่นเรื่องไป แล้วเขาก็ไล่ไงระดับช่องช่องไหนช่องไหนที่ติดบ้างก็กดยกเลิกให้ กดไม่ติดลิขสิทธิ์ให้ทำได้นะเจ้าของผลงานสามารถทำได้ เพราะมันสามารถยื่นโต้แย้ง คุณหนุ่มเนี่ยรายการโหนกระแสสามารถยื่นโต้แย้งไปให้ YouTube ไปให้ทางคุณเจนนี่เลยแล้วให้กดโอเค ไม่ติดลิขสิทธิ์เพราะนั้นคุณเจนนี่ควรจะทำแบบนั้นเพราะคุณเจนนี่ได้ค่าตัวถูกไหมฮะเขาจ่ายค่าตัวให้คุณแล้วเขายังต้องให้ตังค์ในรายการให้คุณอีกเหรอเนี่ยแบบนี้ก็ไม่ถูกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันควรจะเป็นอย่างนั้น หลังจากนี้ผมมองว่าเออควรจะคุยกันแบบนั้นนะลองติดต่อแล้วก็คุยกันเรื่องนี้ เพราะว่า Content ไอ ดี ฉลาดมาก แต่ผมไม่ได้บอกว่าไอการคุ้มครองลิขสิทธิ์ไม่ดีนะ ผมบอกแล้วว่าการคุ้มครองลิขสิทธิ์ดีมาก มันทำให้เกิดผลงานใหม่ๆทำให้คนอยากสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ ไม่ใช่จีนนะจีนนี่คือโอ้โหแม่งกฎหมายแม่งยืดหยุ่นทุกอย่างอ่ะก็คือขอให้ตัวเองได้เปรียบขอให้ประเทศฉันขอให้อาณาเจ้าของพรรค ท่านจักรพรรดิสีจิ้นผิงได้เปรียบฉันก็พอใจศาลนี่คือแทบจะไม่ได้มีความอิสระอะไรมาก โดนบังคับอยู่ในกรอบเกณฑ์ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็คือแพ้เราจะเห็นคดีลิขสิทธิ์จะแพ้ มีมีชนะมีแต่น้อยมาก หลังๆมี มี หนึ่งถึงสอง คดีประมาณนั้น ซึ่งมันจะทำให้เจ้าของลิขสิทธิ์เขาไม่มีกำลังใจในการทำแล้วอนาคตเนี่ยโลกนี้จะไม่มีอะไรใหม่ๆ เพราะไอ้นี่จ้องแต่จะก๊อปจ้องแต่จะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ถูกเพราะระบบลิขสิทธิ์ดีมากของ YouTube ดีมากนะ ทั้งหมดมันเกิดจากเรื่องเรื่องเดียวฮะคืออะไรฮะ เงินเงินคำเดียวทั้งหมดคือเงินคำเดียวเพราะฉะนั้นมันสามารถจบได้จบได้ด้วยเงินฮะทั้งหมดนี้จบได้ด้วยเงินจริงๆเพราะว่ามันก็คุยกันแต่แรกก็คือแบบนั้นแล้วทุกๆคนต้องใช้เงินในการใช้ชีวิตตกลงกันแบบนั้นแล้วถ้ามีเงินใช้ทุกอย่างก็จบทุกๆอย่างมันเป็นเงินไปหมดเงินมันซื้อได้ทุกอย่างจริงๆอันนี้ก็ใช่หรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าเกือบทุกอย่างแต่จริงแล้วมันแทบทุกอย่างเลยเงินไม่สามารถซื้อชีวิตได้แต่เงินสามารถยื้อชีวิตหรือช่วยชีวิตได้จริงๆอะไรประมาณนั้นเพราะลองคุยกันดีกว่าฮะคุณเจนี่เสียตอนนี้ดีกว่าไปเสียอนาคตเพราะว่าถ้าคุณโดนฟ้องเนี่ยคุณอาจจะโดนมากกว่านี้หรือไม่แน่ไม่ใช่แค่โดนมากกว่านี้คุณยังต้องเสียชื่อเสียงอีกภาพลักษณ์นี่คือลบไปเลยแต่อาจจะไม่ลบเท่าชอนเพราะชอนอันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาคอันนี้เรื่องใหญ่นะเรื่องโกงเงินก็เรื่องใหญ่ที่เขาดราม่ากันแต่อันนี้คือโอเคแหละโกงเฉพาะบุคคลแล้ว คือกึ่งๆว่าจะโกงกึ่งไม่โกงอะไรประมาณนั้นก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่คุยกันอยู่ เพราะฉะนั้นดีกว่าฮะเคลียร์ตอนนี้ดีกว่าทุ่มไปก้อนหนึ่งเพราะอนาคตคุณเจนนี่เนี่ยไอ้เงินล้านคุณเจนนี่ผมว่าหาไม่ยากฮะเดือนนึงน่าจะหาได้แล้วภายในเดือนนึงอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มไม่คุ้มกันเลยยอมให้ตอนนี้ดีกว่ามาคิดเล็กคิดน้อยประมาณนั้นเพราะว่าเคยคุยกันแล้วนะหรือว่าคุณเจนนี่อาจจะกลัวว่ามันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้คนอื่นหรือเปล่าถ้าอีกหน่อยคนอื่นคนในค่ายมาเรียกร้องแบบนี้ทุกคนเขาก็ตายสิอะไรแบบนั้นหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าคุยกันควรจะตามนั้นแล้วต่อไปอย่าไปคุยแบบนี้กับใครอีก ทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ